ใครเอ่ย ดาราซีรีส์วายชวนสาวป๊ะจ้ำบ๊ะ ซ้ำยังกล้าขอยืมเงินใช้ ก่อนค่ำคืน แปด พฤศจิกายน หกห้า จะไปลอยกระทง วันนี้เพจจอมเผือกเจ๊มอยร้อยแปด ได้มีการบ้านใหม่ของแวดวงบันเทิงมาไทยให้ลูกเพจได้ฝึกใช้สมองขบคิดกันอีกแล้ว โดยคำใบ้บอกว่าขนลุกเลยนะ ว่าด้วยเรื่องดาราหนุ่มซีรีส์วายสายเก่า ตึกไหนไม่ต้องรู้ หลังบะจำบะเสร็จ ดาราคนนี้เนี่ยขอยืมเงิน สามหมื่น บาท อ้างอีกว่าผู้จัดการยังไม่โอนเงินค่าโฆษณาให้ พอถึงวันคืนก็ผลัดไปเรื่อยๆ จะขอยืมเงินเพื่อนมาคืนให้อีก ชะนีเลยส่งคนไปตามยันบ้าน ขู่ดำเนินคดีถึงจะได้เงินคืนมา เอาเป็นว่าดาราคนนี้เป็นใคร ก็ลองฝึกคิดวิเคราะห์แยกแยะกันดีๆ จะคอมเมนต์อะไรก็คิดถึงหมายศาลให้ดีก่อนนะ